คลิปนี้มิ้นจะมาบอกให้เพื่อนๆว่าถ้าวันนี้เราจะทำ TikTok อย่างมืออาชีพนะคะ วันนี้เราต้องทำอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะคือ TikTok ของคุณน่ะต้องมีชื่อที่ตรงกับช่องที่คุณทำอยู่ คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะเข้ามาใน TikTok เพื่ออะไรนะคะ เป้าหมายของคุณคืออะไร ถ้าเกิดคุณอยากจะมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์วันนี้นะคะ หน้าที่ของคุณก็คือทำยังไงก็ได้ให้มียอดวิวเยอะๆนะคะ ให้คนอื่นนะคะ ติดตามคุณได้เยอะที่สุดนะคะ ผู้ติดตามให้มันเป็นแสนเป็นล้านนะคะ เพื่อให้เป็นเขาเรียกว่าอิทธิพลต่อคนอื่นให้มากที่สุด แต่ถ้าวันนี้นะคะ คุณมาเป็นอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่า KOL นะคะ ซึ่งแบบที่เป็นแบบที่มิ้นเป็นอยู่นะคะ ก็คือคุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลต่อคนที่มันเป็นเฉพาะด้าน แต่ถ้าอินฟลูเอนเซอร์คือคนที่มีอิทธิพลต่อคนหมู่มากสองแบบนี้ต่างกันนะคะ แบบแรกคือคุณก็ต้องทำยอดผู้ติดตามเยอะๆ แล้วคุณก็รับงานรีวิวนะคะ แต่ถ้าแบบที่2นะคะ คุณก็แค่เป็นเฉพาะด้านของคุณและคนที่เข้ามาหาคุณเขาจะเป็นคนที่มีปัญหาด้านที่คุณกำลังช่วยเหลือเขาได้แบบนี้นะคะ เช่นมินนะคะ เป็นครูสอนคุณปั้นช่อง TikTok นะคะ แล้วก็ปั้นคุณให้เป็น KOL นะคะ แล้วก็มินหน้าที่ของมินก็คือนะคะคุณเข้ามาในช่อง TikTok แล้วนะคะ ว่าวันนี้คุณอยากจะเป็นใครใน TikTok นะคะ คุณอยากจะเป็น Influencer มินก็จะปั้นคุณให้เป็น Influencer ถ้าคุณอยากจะเป็น TikToker นะคะ ที่เป็นมืออาชีพนะคะ อย่างที่มิ้นเป็นนะคะ มินก็จะให้คุณเป็น TikToker นะคะในฉบับที่คุณอยากเป็นนะคะ และแม้กระทั่งถ้าคุณอยากจะเป็นครูสอนนะคะ ซึ่งมินก็จะสอนคุณว่าเออเนี่ยถ้าเป็นครูเนี่ยหลังจากนี้ไปเราต้องทำคลิปอะไรบ้างนะคะ เราอยากจะเป็นครูสอน TikTok เราต้องรู้เรื่อง TikTok ทั้งหมดนะคะว่าในข้างในมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ คุณอยากเป็นใครอยากจะเป็นสายฮานะคะสายอาหารสายรีวิวนี่นั่นนู่นคุณไปดูเลยนะคะว่าไอดอลของคุณเป็นใคร แล้วก็คุณลองไปดูตัวอย่างคลิปของเขา และไปดูคลิปตัวอย่างของคนที่เขา เขาเรียกว่าทำมาแล้ว แล้วก็มีผลลัพธ์นะคะ แล้วมิ้นเองนะคะเป็นคนหนึ่งที่ ได้รับผลลัพธ์จากการทำ TikTok อย่างมืออาชีพมาแค่ ถ้ารวมๆทั้งหมดที่มิ้นใช้เวลาก็ 5 เดือนจะเข้า 6 เดือนนะคะ แต่ว่า มิ้นมาตั้งใจเรียนและตั้งใจศึกษาเกี่ยวกับ TikTok มาก็เนี่ยไม่นานนี้เองค่ะ ก็ประมาณไม่ถึง 3 เดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่มิ้นได้มาก็ถือว่า สุดยอดมากๆนะคะ และตอนนี้นะคะ มิ้นก็จะพาคุณมาให้คุณอะได้ไปทำในสิ่งที่มิ้นได้ทำไปแล้วก็คือ 1 คือรูปโปรไฟล์และก็ชื่อช่องนะคะ ชื่อช่องให้จำง่าย ตอนนั้นคือมิ้นไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาเป็นครูในวันนี้ แล้วตั้งชื่อเป็นมิ้นติ๊กต็อกทีวีแล้วพอตั้งแล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนเพราะว่าแฮชแท็กของมิ้นนะใส่ชื่อช่องนี้บ่อยมาก แล้วยอดวิวก็ค่อนข้างจะใช้ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมิ้นก็เลยใช้ชื่อนี้มิ้นติ๊กต็อกทีวีตลอดเลยนะคะ ทั้งชื่อภาษาอังกฤษภาษาไทยให้มันคล้องจองกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ในช่องมิ้นคุณเห็นไหมคะ มิ้นก็จะบอกว่ามิ้นสอนมือใหม่ปั้นช่อง TikTok ใช่ไหมคะ สอนสร้างรายได้แล้วก็ สอนสร้างสื่อโซเชียลบนออนไลน์นะคะ มันก็จะตรงกับเป้าหมายที่มิ้นตั้งไว้อยู่แล้วนะคะ และก็ ข้างล่างก็จะเป็นลิงก์ของมิ้นนะคะ ซึ่งเป็นลิงก์ที่คุณสามารถจิ้มเข้ามาเพื่อติดตามมิ้นได้เลยเห็นไหมคะ จิ้มเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเข้ามาในลิงก์ไลน์มิ้นได้แล้วนะเห็นไหมคะ แค่นี้เองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆว่าเดี๋ยวมิ้นต้องออกจากหน้าเว็บไซต์นี้ก่อนแค่บอกคุณก่อนว่ามันเข้าได้อย่างนี้นะคะ และถ้าเกิดคุณอยากจะรู้ว่า YouTube มิ้นอยู่ตรงไหนนะคะเนี่ยคุณมาจิ้มที่ตรง YouTube เนี่ยค่ะ ที่แก้ไขโปรไฟล์ข้างๆ มันจะมี YouTube ใช่ไหมคะ คุณจิ้มเข้าไปแค่นี้ค่ะ คุณเจอช่อง YouTube มิ้นทันทีเลยนะคะ YouTube มิ้นนะคะ ถ้าเกิดคุณเข้ามาใน YouTube มิ้นนะคะคุณก็มาดูคลิปมิ้นด้วยนะคะเนี่ยสมมติคลิปมิ้นนะคะ คุณเข้ามาแล้วนะคะ คุณมาดูคลิปนะคะ ก่อนที่คุณมาดูคลิปนะคะคุณทำแบบนี้นะคะ
ไปดูกับน้องน้องรู้อยู่นะเพราะมาเจาะพี่แหม่มหนึ่งคลิปพี่แหม่มจะต้องไปหาน้อง 2 ถึง
อ่ะ เวลาที่คุณมาดูคลิปใครนะคะดูของใครก็แล้วแต่นะคะ
3 คลิปทุกคนค่ะ
คุณอย่าลืมไปติดตามเขาด้วยนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะวิธีการดูคลิปของพี่แหม่มอ่ะ
สมมติอ่ะมิ้นจะดูของอาจารย์บัณฑิตใช่ไหมคะ
ใครก็แล้วแต่เจาะมาหาพี่แหม่มก็จะ
เวลามิ้นไปดูคลิปเขาเนี่ยมิ้นก็จะ
อยากส่งออกให้ลูกค้าทั่วโลกโดยนั่งทำงานออนไลน์อยู่ที่บ้าน
มันจะมีช่องให้ติดตามเห็นไหมคะทุกคน ข้างล่างนี้นะคะเนี่ย มิ้นจะติดตามอาจารย์บัณฑิตไว้เป็นกระดิ่งเลยนะแบบนี้เห็นไหม
เริ่มต้นที่นี่ตอนนี้ครับ ด้วยคู่แข่งในประเทศที่เยอะขึ้นทุกวันแต่ลูกค้าเท่าเดิม
นี่คือยกเลิกการติดตามไม่ได้ยกเลิกนะคะ แต่ถ้าคุณมาจิ้มที่กระดิ่งนะคะ คุณสามารถติดตามธรรมดาหรือว่า
เราอาจจะต้องหาตลาดใหม่ๆด้วยการส่งออกครับ
ติดตามแบบเป็นกระดิ่งได้เลยนะคะ
แต่ที่เหนือกว่านั้นคือเราจะส่งออกกันแบบออนไลน์
นี่เรากลับเข้าไปที่ TikTok อีกทีนึงนะคะ ไปที่โปรไฟล์มิ้นอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เรามารู้จัก TikTok สักหน่อยหนึ่งนะคะ เรามีทุกอย่างละ ตอนนี้เราก็มาที่ขีด 3 ขีดข้างบนขวามือสุดนะคะ เราจิ้มกันไปหนึ่งครั้ง แล้วเราก็มาที่ข้างล่างเห็นไหมคะ มีชุดธุรกิจเครื่องมือผู้สร้าง แล้วก็มีการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะคะ ตรงนี้เราเข้ามาดูทีละอันของมิ้นเป็นบัญชีธุรกิจ มิ้นก็สามารถที่จะทำเป็นวิเคราะห์ได้ มิ้นอยากให้คุณตัดสินใจให้ชัดเจนว่าคุณอยากจะเป็นแนวทางไหน ถ้าคุณอยากจะมา ปั้นคุณให้เป็น KOL เนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องมี หมายถึงคุณอยากมาเป็น KOL คุณอยากเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน คุณอยากมาแก้ปัญหาให้คนเฉพาะด้านแบบนี้ คุณไม่จำเป็นต้องมีผู้ติดตามหลักแสนหลักพันหลักหมื่นนะคะ แต่คุณมีแค่หลักพัน คุณสามารถทำรายได้ได้แล้วนะคะ เนี่ยเรามาวิเคราะห์ได้นะคะ เนี่ยช่องของมิ้นนะคะ ก็จะมียอดหัวใจเข้าชมทั้งหมดน่ะ 4,000 กว่านะคะ ยอดเข้าชมวิดีโอเนาะ แล้วก็ยอดเข้าชมจากโปรไฟล์นะคะ 456 นะคะ ก็ถือว่าเยอะนะคะ ยอดถูกใจก็ 65 658 นะคะ ก็ถือว่ายังไม่เยอะมาก แชร์เยอะอยู่นะคะ เนี่ยผู้ติดตามส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเนี่ยตรงคำว่าเนื้อหาเราก็มาดู มันจะเป็นคลิปที่มินทำไว้นะคะ เห็นไหมคะ แต่ละคลิปแต่ละคลิปจะเป็นคลิปที่มินทำไว้นะคะ แล้วตามด้วยอีกคลิปหนึ่งก็คือผู้ติดตามนะคะ ติดตามมันอย่างก้าวกระโดดเลยนะ เห็นไหมคะ ตั้งแต่พฤศจิกามาถึง เอาพฤศห้า ห้า 5 กุมภานะคะ มาถึงวันที่ 11 นะคะ การติดตามเพิ่มขึ้นน่ะ147 คนถือว่าเยอะมากๆนะคะ ผู้ชายก็ยังเยอะกว่าผู้หญิงอยู่ดีนะคะ แล้วเข้ามาที่ LIVE Live นะคะ เรามาดูที่ไลฟ์เนาะ เนี่ยการไลฟ์ของมินนะการเข้าชมทั้งหมดนะคะ 3,899 เนาะ ผู้ติดตามใหม่ทั้งหมดนะ 94 ท่านนะคะจำนวนผู้ชมสูงสุดก็จะอยู่ที่ 49 เนาะ เฉลี่ยแล้วยังถือว่าใช้ได้ในช่องที่มีผู้ติดตามน้อยขนาดนี้นะคะ แล้วมีคนที่ดูเราอยู่ประมาณตั้ง 49 คนโดยเฉลี่ยเนี่ยถือว่าใช้ได้นะคะ แล้วก็เพชรที่มินได้ทั้งหมดนะคะประมาณ 6 วันที่ผ่านมาก็ 351 ดวงก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราเข้ามาดูอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยตรงโปรโมทถ้าเกิดคุณอยากจะโปรโมทคลิปไหนของคุณนะคะ คุณสามารถที่จะทำการโปรโมทหรือก็คือที่เขาเรียกว่ายิง ad นั่นเองนะคะ การยิง ad ก็คือ เราสามารถเลือกคลิปใดคลิปหนึ่งที่เรากำลังอยากจะถ่ายทอดนะคะแล้วก็จิ้มไปนะคะ ถ้าสมมติเราจะจิ้มคลิปนี้ในการโปรโมทเราก็จิ้มไปที่คลิปก่อนนะคะ แล้วเราก็มาดูว่าเราจะเลือกโปรโมชั่นไหนนะคะ เลือกตรงไหนผู้ติดตามอยากได้ผู้ติดตามเหรอคะ หรือว่าอยากได้ยอดเข้าชมวิดีโอเพิ่ม หรืออยากจะได้ยอดเข้าชมเว็บไซต์นะคะแล้วแต่เราเลยนะคะ เราก็สมมติเราเอายอดคนเข้าดูวิดีโอนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาที่กำหนดค่าเองนะคะ เราก็เข้ามากำหนดเองนะคะ ว่าเออเราจะเอาผู้หญิงผู้ชายอายุเท่าไหร่ สมมติว่าเราก็เอาผู้หญิงเนาะเราเอาผู้หญิงอายุอยู่ประมาณ 35 อย่างนี้นะประมาณนี้นะคะอ่ะสักประมาณเราเหล่านี้นะคะเราก็จะได้คนเหล่านี้อ่านว่างอันนี้ก็ได้อ่ะเราก็สามารถได้คนตามนี้นะคะ แล้วหมวดหมู่การศึกษาคืออะไรก็ตรงนี้ไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็มาดูนะคะอ่ะเสร็จแล้วเราก็สามารถบันทึกเลย แต่อันนี้มันไม่ทำนะคะ มันก็ยกเลิกไปก่อนนะคะเพราะเดี๋ยว TikTok จะงงนะคะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ มันก็แค่ง่ายนิดเดียวนะคะ เราก็เข้ามาสู่อีกหน้าหนึ่งนะคะ คือการตั้งค่าข้อความหลายท่านพลาดตรงนี้มากๆ เพราะว่าการเนี่ยข้อความตอบรับของคุณนะคะ คุณสามารถมาตั้งค่าข้อความตอบรับอัตโนมัติได้เลย แต่มิ้นไม่ได้ทำทั้ง2อย่างนะคะ แล้วก็มิ้นส่วนใหญ่จะชอบตอบข้อความเองนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราบางคนมันเป็นคนที่เรารู้จักเราต้องใส่ชื่อเขาทุกครั้ง มิ้นก็เลยไม่ได้ทำตรงนี้นะคะ <coughs> ลงจากตรงนั้นนะคะ ศูนย์กลางความสร้างสรรค์ของบัญชีธุรกิจนะคะสำหรับธุรกิจเราไปดูได้เลย จริงๆ TikTok เขาไม่ได้บอกว่าไม่ให้ขายของนะคะ ถ้าเขาไม่ให้ขายของวันนี้จะไม่มีคำว่าศูนย์เนี่ยที่ให้เรามาดูว่าเนี่ยกระแสของธุรกิจอะไรมาแรงนะคะ เรามาดูได้เลยในนี้นะคะว่าเฮ้ยเขาทำกันยังไงเนาะอะไรที่น่าสนใจอะไรที่เขาทำกันนะคะ เรามาดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะเห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาที่การลงทะเบียนธุรกิจตรงนี้เราไม่ต้องลงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรากลับมาที่เดิมนะคะ จิ้มเข้าไปแล้วมาที่เครื่องมือผู้สร้างกับตรงนี้ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะเนี่ยมันก็จะมีหลาย ๆ ตัวที่มันมีอยู่แล้วนะคะ ที่เราดูไปแล้วเมื่อกี้แล้วเนี่ยจะมีคำว่าศูนย์รวมไลฟ์ตรงนี้เราสามารถที่จะไปดูไลฟ์ย้อนหลังของเราได้นะคะ และก็ เนี่ยเห็นไหมคะ เราสามารถมาดูว่าเนี่ยเมื่อว่าวันนี้นะคะมีคนเข้าชมในไลฟ์สดเราเท่านี้ ผู้ติดตามใหม่เท่านี้นะคะเพจมีเท่าไหนอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้อ่ะถ้าเราอยากจะไปดูว่าวันนี้เราเล่นเราไลฟ์สดแล้วเราเป็นยังไงบ้าง เราก็เข้าไปดูในไลฟ์ เขาเรียกว่าเล่นซ้ำไลฟ์นะคะเล่นซ้ำนะคะ เราก็ไปดูได้เลยเห็นไหมคะเราก็จะมีคลิปของเราที่เมื่อกี้เราเพิ่ง อันนี้ยังบอกยังไม่พร้อมใช้งานยังไม่ได้โหลดเนาะอ่ะเราเอาปั้นช่องแล้วกันนะคะ เห็นไหมคะเราเข้าไปดูเลยนะคะเนี่ยนี่เป็นคลิปที่มิน เพิ่งไลฟ์สดไปเมื่อวานนะคะของวันนี้เนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนาะมันจะเป็นวันถ้าสมมติเราจะเอาของเมื่อวานเราก็ต้อง
เป็นนาทีนะคะ
แล้ววันนี้เราสามารถจิ้มดูได้ถ้าเราจะเอาของวันนี้เนี่ย
วันนี้เช่นเคยเลยนะคะมินก็จะเอาเคล็ดลับดีๆ ข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ
บางทีมันยังไม่เกิน 24 ชั่วโมงมันก็ยังไม่มีเห็นไหมคะ
อย่างที่บอกนะคะว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้
นี่ก็เป็นคลิปของมิ้นเมื่อวานนะคะโอเคเนาะ
TikTok เรานะคะ
เสร็จแล้วนะคะเราสามารถมาดูได้เลยว่าเรามีข้อผิดพลาดตรงไหนเราต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างนะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็ออกจากจุดนี้แล้วก็มาที่ไหนต่อนะคะ อ่ะการละเมิดข้างล่างสุดใช่ไหมคะถ้าเกิดเราเคยผิดพลาดเนี่ยเราจิ้มเข้าไปเราจะเห็นทันทีว่าเรามีการละเมิดแต่เราไม่มีนะคะนี้ขอหยุดคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวมิ้นจะมาต่ออีกทีนะคะไม่งั้นคลิปยาวเกินไปอัปโหลดไม่ได้อีกนะคะ แต่จริงๆก็น่าจะได้นะเพราะว่ามิ้นจะลง YouTube เนาะโอเคมิ้นมาต่อนะคะมาที่3เลยนะที่ที่3ของเราคือการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวเห็นไหมคะเราจิ้มเข้าไปเลยนะคะเสร็จแล้วอันที่ว่าจากการธุรจากการบัญชีเราไม่ไปดูแล้วเนาะเอาที่มาที่เรามาที่ความเป็นส่วนตัวแล้วกันมาดูหน่อย เห็นไหมคะความเป็นส่วนตัวเนี่ยเราต้องปิดตรงนี้ไว้ถ้าเราเปิดไว้เดี๋ยวก็จะเป็นว่าจะไม่มีเพื่อนเข้ามาเนาะ อ่ะการแนะนำบัญชีเราจิ้มเข้าไปดูนะคะเห็นไหม เราเปิดตั้งค่าไว้หมดเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยซิงค์รายชื่อของเรานะคะไปยัง Facebook ต่างๆแล้วก็เปิดดูนะคะ ก็ซิงค์ไว้เลยนะคะ จริงๆนี่จะซิงค์ก็ได้นะคะเนี่ยเพื่อให้เชื่อมต่อกับคนที่คุณอาจจะรู้จักง่ายขึ้นก็เปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้นะคะ ซิงค์ของคุณเป็น Facebook ของคุณนะคะเชื่อมต่อ ไม่ต้องซิงค์ก็ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะผิดพลาดอีกนะคะ โอเคนะคะเรากลับมาที่เดิมนะคะมาที่ ข้างล่างนี้นะคะหลายคนนะคะไม่ชอบเปิดกล่องความคิดเห็นมันจะทำให้ความคิดเห็นเราเนี่ย ไปที่ไม่มีใครนะคะถ้าไปที่ไม่มีใครแปลว่าไม่มีใครสามารถตอบความคิดเห็นคุณได้แต่ถ้าตอนนี้มินเลือกทุกคนนะคะทุกคนไปเลือกเลยนะคะตั้งทุกคนแล้วก็ไอตัวกลางกรองความคิดเห็นทั้งหมดอะไม่ต้องเปิดนะคะถ้าเปิดไว้ก็เท่ากับว่าเราจำเป็นต้อง เขาจะกรองความคิดเห็นให้เรานะคะแต่ของมินเนี่ยเปิดเป็นสาธารณะใครก็สามารถมาออกความคิดเห็นได้นะคะ เสร็จแล้วก็ถ้าเราจะเอ่ยถึงใครแล้วเราจะแท็กใครเห็นไหมคะมันจะมีแอดตรงนี้นะการแท็กถึงใครนะคะเราสามารถกดเข้าไปจะแท็กถึงใครแล้วก็แท็กเลยนะคะเราจะมีคนที่เราจะแท็กถึงมีใครบ้างที่เราอยากจะแท็กถึงแล้วก็พูดเลยนะคะเนี่ย ผู้ติดตามของเราคนไหนนะคะเราก็สามารถที่จะไประบุเขาได้นะคะว่าเราจะให้แท็กถึงใครนะคะ เสร็จแล้วนะคะเนี่ยตรงนี้ที่ว่าแท็กถึงใครตรงเนี้ยมันจะมีตรงข้างล่างสุดเห็นไหมคะ เมื่อคุณถูกแท็กถึงเนี่ยตรงเนี้ย รับข้อความกล่องเข้านะคะ เมื่อคุณถูกแท็กเห็นไหมคะมันจะทำให้เรารู้ว่าใครแท็กถึงเราบ้างนะคะ อันนี้สามารถแท็กได้ด้วยนะคะ แล้วก็เราก็มาที่ รายชื่อผู้ที่กำลังติดตามเราเนาะแล้วเสร็จแล้ว มาที่ Duet นะคะคำว่า Duet น่ะเราต้องเปิดทุกคนไว้ Stitch ก็ต้องเปิดทุกคนไว้นะคะวิดีโอที่คุณถูกใจตรงนี้เปิดทุกคนไว้เลย เปิดไว้ตรงนี้นะคะแต่เสร็จแล้วเนี่ย เรากลับมาดูนะคะ อีกที่หนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ กลับมาตรงวิเคราะห์มันเหมือนเดิมเนาะตรงยอดเงินตรงนี้เป็นวิธีการสอนให้คุณว่าจะ ไปจ่ายเหรียญยังไงเนี่ยเข้ามาตรงนี้ปั๊บนะคะ เห็นไหมคะว้าวเหรียญของมิ้นมี 18.46 ละ เท่ากับว่ามิ้นจะมีเงินอยู่ประมาณเกือบ 20 เหรียญแล้ว 20 เหรียญก็ 600 บาท ก็ถือว่า ไม่น่าเกลียดนะคะ ได้ตังค์จาก TikTok จากการไลฟ์สดก็ถือว่าดีนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยตรงเติมเงินใช่ไหมคะ ถ้าเกิดคุณอยากเติมเงินคุณจิ้มเข้าไป เห็นไหมคะ คุณจะเติมกี่เหรียญล่ะ เนี่ยมันจะมีตั้งแต่ 70 มาเลยนะคะเอาตั้งแต่ 20ตั้งแต่ 11 บาทมาเลยนะคะ 37 นะคะ ราคานี้ขึ้นแล้วนะเมื่อก่อนมี 9 บาทแล้วเริ่มต้นนะคะเสร็จแล้ว ถ้าเราจะเริ่มที่อะสมมติว่าเป็น37 บาทนะคะแล้วก็ ติ๊กขึ้นไปนะคะ เห็นไหม ถ้าเราจะทำนะคะ เราก็แค่เนี่ย ติ๊กไปที่พร้อมเพย์นะคะ แล้วก็รับรหัสได้เลยนะคะ อันนี้มินไม่ทำนะ ถ้าทำก็คือพอมินรับรหัสปั๊บนะ แล้วมินไม่จ่ายตังค์ตามที่เขากำหนดมาเวลาที่เขากำหนดนะเดี๋ยวมินไม่สามารถจะซื้อโปรแกรมนี้ได้นะอาจจะทำให้ดูก็ได้โปรแกรมนี้ปกติมินไม่ซื้อนะคะ โอเค เราจิ้มเข้าไปปั๊บเราก็รับรหัสแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ มันจะออกมา พอมันออกมาแล้วเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ เราต้องไปจ่ายตังค์ภายในเวลาตามที่เขากำหนดให้นะคะเห็นไหม15 กุมภานะ ถ้าเราไม่จ่ายนะ เขาก็จะแบบ ไม่ให้เราซื้อแพ็กเกจนั้นอีกนะคะ เพราะว่าเขาโหลดอันนี้ออกมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมเงิน ถ้าเติมแล้วมันเงินก็จะเข้าเลยนะคะ เห็นไหมคะ การเติมเงินก็ง่ายนิดเดียวเนาะ แล้วเราก็ออกจากช่องนี้ไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูอีกนะคะ การแชร์ โปรไฟล์ก็คือแชร์แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราสามารถที่จะแชร์ได้เลยนะคะ โดยการที่ เราจะโหลดโหลดดาวน์โหลดก่อนแล้วค่อยแชร์หรือแชร์ไปที่ไลน์เขาเลยก็ได้แล้วแต่เรานะคะ แต่มิ้นไม่แชร์นะคะ เพราะว่าแชร์แล้วเดี๋ยวก็ นี่อะ หรือว่าเราจะแชร์โปรไฟล์อย่างเดียวนะคะ เราจะแชร์โปรไฟล์แบบนี้นะคะ สมมติว่าจะแชร์ไปที่ไลน์นะคะ เราก็แชร์อย่างนี้เลย กดไปที่ไลน์นะคะ แล้วเราก็แชร์ สมมติว่ามิ้นแชร์ให้กับ แม่สำอางละกันนะคะแล้วมิ้นแชร์ปั๊บนะคะ เห็นไหมคะแม่ มันก็จะเข้ามาแบบนี้นะคะ เห็นไหม เห็นไหม มันก็จะมาแบบนี้นะคะ โอเคเลยนะคะ อันนี้เราถ้าเราจะแชร์เราก็ทำแบบเดียวกัน ถ้าเราไม่แชร์เราก็ไม่แชร์นะคะ นี่นะคะ เรากลับมาที่เดิมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ทุกอย่างโอเคเนาะเราก็มาดูที่พื้นที่ว่างนะคะ ทุกวันเนี่ยมิ้นก็จะมาดูพื้นที่ว่างแล้วก็จะมาลบตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าไฟล์ขยะเห็นไหมคะ เราจะลบทิ้งตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเครื่องเราจะไม่หนักนะคะเนี่ยเราจะลบทิ้งตลอดเวลาอย่างนี้เลยนะคะ โอเค ถ้าลบขยะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราออกไปนะคะ <coughs> ลงมาถึงที่รายงานปัญหาแล้วนะคะ รายงานปัญหาจิ้มเข้าไปปั๊บนะคะเขาจะบอกคุณเลยว่า ถ้าคุณอยากจะเติบโตใน TikTok นะคะ เห็นไหมคะ ฉันอยากจะสร้างการเติบโตในให้กับบัญชีของฉันทำยังไงบ้าง จิ้มเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะ เราเข้ามาดูเลยนะคะ สิ่งที่เขาพูดนะคะ วิธีที่เราจะสร้างการเติบโตให้บัญชีของฉันนะคะ ของคุณนะคะ คุณต้องรู้จักผู้ชมของคุณ และก็วิเคราะห์และเป็นแหล่งข้อมูลที่ยอดเยี่ยมในการดูข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับวิดีโอที่เป็นกระแส อันดับสูงสูงสุดของการที่มีส่วนร่วมเนาะการที่มีผู้เข้าชมของคุณ และคุณยังสามารถที่จะดูรายชื่อผู้ติดตามและผู้ที่ถูกใจและความคิดเห็นของคุณสำหรับวิดีโอของคุณเห็นไหมคะ แล้วก็พยายามมีส่วนร่วมกับผู้ชมของคุณด้วยเห็นไหมสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เราต้องทำอ่ะมันเป็นอันเดียวกันเลยอย่างที่มิ้นบอกว่าต้องไปใส่ใจและดูแลคนที่รักคุณ และคนที่เข้ามาชมไลฟ์สดหรือว่ามาชมวิดีโอของคุณ มากดคอมเมนต์มากดหัวใจมากดไลค์กดแชร์ให้คุณ คุณก็ต้องไปกดไลค์กดแชร์ให้เขาเหมือนกัน ก็ต้องไปดูคลิปเขาให้หมดนะคะแล้วก็ไปคอมเมนต์ให้เขาแล้วก็ทำอย่างที่มิ้นพูดเลยนะคะ แล้วก็การเข้าร่วมนะคะ challenge หรือว่าที่มิ้นพูดว่าไปเข้าร่วมแฮชแท็กใช้แฮชแท็กกระแสนะคะ ไปทำกิจกรรมนะคะ ตามที่เขาบอกมาว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปใช้เอฟเฟกตามที่มิ้นบอกนะคะ เห็นไหมคะเขาก็พูดเหมือนกันเลยนะคะ challenge นะคะ อันที่ 3 คือโพสต์คลิปประจำนะคะ โพสต์คลิปในที่นี้คือ 3-5 คลิปนะคะ ในนี้เขาบอกว่าต่อสัปดาห์ แต่จริง ๆ แล้วถ้าอยากจะให้ปังไวนะคะ 3-5 คลิป 1 วันยังได้เลยนะคะ เราเริ่มตั้งแต่6โมงเช้า5โมงเช้า6โมงเช้าแล้วกัน6โมง1คลิปนะคะอ่ะสักประมาณ8-9โมง1คลิปนะคะ แล้วก็มาถึง 11โมง1เที่ยง1คลิปนะคะ5โมง1คลิป หรือว่าก่อนนอน1คลิปก็ได้ถ้าเกิดคุณขยันนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวจริงก็ 3 คลิปต่อวันก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เชื่อมต่อกับ ชุมชนภายนอกด้วยนะคะ เช่นว่าแชร์คลิปวิดีโอของคุณออกไปยังแพลตฟอร์มอื่นนะคะ แล้วก็ อันนี้เขาเห็นด้วยมากๆ ถ้าเราทำนะคะ ก็เขาก็จะส่งเสริมช่องของเรามากๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เขามีให้เราเยอะแยะนะคะ รายละเอียดนะคะ แล้วแค่เราไปดูนะคะ เนี่ยติดตามเร็วเกินไปเราก็จะโดนอะไรคะ ถ้าเวลาที่เราไปติดตามคนอื่นเร็วเกินไป เราก็จะโดน ทาง TikTok เขาเตือนมา บางทีเขาก็จะให้เรา ไม่สามารถที่จะไปเพิ่มการติดตามนะคะ หรือถ้าการแตะเร็วเกินไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเร็วเกินไปนะคะ ไม่ว่าไปกดหัวใจเร็วเกินไป ไม่ได้ดูคลิปเขาจนจบ แล้วก็กดหัวใจแล้วก็ ไปเลยนะคะ อันนี้ก็ระวังนะคะ แบบดูหนึ่งคลิปปัดทิ้ง คือดูแค่แป๊บเดียวกดหัวใจแล้วก็ไปปัด แล้วก็ไปดูอีกอันหนึ่งเพื่อว่าตัวเองจะได้ดูเยอะๆเนี่ยนะคะ อันนี้โดนมาเยอะแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ <coughs> เรามาดูนะคะเนี่ยตัวในนี้ก็คือว่าเราทำผิดข้อหาอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะคะ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็กลับไปนะคะ กลับไปที่ แนวทางปฏิบัติของชุมชนตรงนี้มิ้นฝากไว้เลยทุกๆท่าน ถ้าเกิดคุณอยากจะเติบโตใน TikTok คุณต้องไปที่นี่นะคะ แนวทางปฏิบัติชุมชนนะคะ คุณเข้าไป แล้วก็คุณก็ไปอ่านให้หมดทุกข้อที่เกี่ยวกับ เนี่ยอุดมการณ์สุดโต่ง คุณสามารถแยกเข้าไปอ่านนะคะ พฤติการแสดงถึงความเกลียดชังต่างๆนี้นะคะ คุณแยกเป็นอย่างเป็นอย่างไปอ่านให้มันครบเลยนะคะ คุณจะรู้เลยว่าแพลตฟอร์ม TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่น่ารักมากๆ หัวใจหลักของเขาคืออะไร คุณอ่านให้หมด คุณจะรู้หมดเลยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆ ถ้าคุณอ่านให้ครบนะคะ รับรองเลยค่ะว่าคุณจะรู้เลยว่าอะไรคือสิ่งที่เขาไม่ชอบ และในคำนำเขาก็บอกแล้วว่าชุมชนเขาเป็นชุมชนที่ เนี่ยเห็นไหมคะ คำนำของเขาพูดได้ดีมากนะคะ TikTok มีภารกิจในการสร้างสรรค์แรงบันดาลใจที่ทำให้ก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมคะและมอบความสุขให้กับผู้คน เรากำลังจะสร้างชุมชนที่เป็นระดับโลกที่มีผู้คนสามารถมาสร้างสรรค์ผลงานดีๆมาแบ่งปันกัน ค้นพบโลกรอบตัวและติดต่อกับผู้คนทั่วโลกนะคะ ซึ่งอุดมการณ์เขาดีมากคุณลองดูเลยนะคะ แนวทางตรงนี้ คุณอ่านให้จบคุณจะรู้เลยว่าเขาน่ารักจริง ๆนะคะ และลูกศิษย์มินทุกท่านนะคะ มินอยากจะฝากว่าถ้าเกิดคุณเข้ามาเรียนคอร์สกับมินแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำเลยคือคุณต้องรู้เครื่องมือทั้งหมดใน TikTok ต้องรู้ว่าเขาทำยังไงได้บ้าง และก็ต้องมา นั่งอ่านกฎชุมชนทั้งหมดที่เขามีให้ตรงนี้ แล้วก็สรุปออกมาให้มินด้วยนะคะ อันนี้มินก็ขอฝากไว้แค่ตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปหนึ่งจะเป็นคลิปที่มิ้นจะมาทำให้ดูว่าเครื่องมือยังไงใช้อะไรยังไงนะคะ เพราะว่า คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวมิ้นจะออกไปแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นบัญชีธรรมดาอยู่คุณเป็นบัญชีธุรกิจ คุณจะสลับบัญชีคุณเจาะตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จบสิ้นทั้งหมดนะคะ เกี่ยวกับเครื่องมือที่เราต้องรู้โดยคร่าวๆนะคะ แล้วก็ ส่วนเรื่องของการที่เราอะจะมาเรียนรู้ว่าวิธีใช้เครื่องมือเดี๋ยวมิ้นจะให้ใน EP ต่อไปนะคะ อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะ เปลี่ยนโปรไฟล์ให้เป็นมืออาชีพนะคะ เสร็จแล้วก็ไปสรุปให้มิ้นหน่อยนะคะ แนวทางปฏิบัติชุมชนนะคะกฎข้อห้ามของชุมชนมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นการบ้านที่ฝากทิ้งไว้สำหรับทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ปั้นคุณให้เป็น KOL นะคะ รอคุณอยู่นะคะ คอร์สที่มิ้นตั้งขึ้นมานะคะ มิ้นต์ติ๊กต๊อกทีวีค่ะ บ๊ายบายค่ะ